ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะเปิดวิทยุมารอที่คลื่นนี้แล้วนะ ยังไงยังไงก็ ติดตามรับฟังให้ได้ทุกๆวันไปก็แล้วกันตามวันเวลาดังกล่าว วันก่อนอาตมาได้นำเรื่องอดีตชาติของ พระอนุรุทธะมาบรรยายให้ญาติโยมได้ฟังนะอดีตชาติของท่าน ที่ท่านเกิดเป็นคนยากจนอาศัยรับจ้างเศรษฐีอยู่ วันหนึ่งก็ได้ถวายอาหารบิณฑบาตแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า ตั้งความปรารถนาว่าขอความไม่มีอย่าได้มีเลยในภพชาติที่ตนเองเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย ทีนั้นเทวดาโยมที่สิงสถิตอยู่ในฉัตรบ้านของเศรษฐีนั้นนะ ชื่นชมยินดีในทานของพระ ในทานของอานันทะ ไอ้อันนภาระ ซึ่งเป็นอดีตชาติของพระอนุรุทธะเนี่ย ก็ได้กล่าวว่าน่าชื่นใจจริงทานเป็นทานเยี่ยม อันนภาระตั้งไว้ดีแล้ว ในพระอุปริฏฐปัจเจกพุทธะ ดังนี้แล้วก็ได้ให้สาธุการสามครั้ง โยมฟังมาถึงตรงนี้ โยมฟังต่อเลยนะ ครั้งนั้นเศรษฐีกล่าวกระ เทวดานั้นว่า ท่านไม่เห็นเรา ผู้ถวายทานอยู่สิ้นการประมาณเท่านี้หรือ เพราะโดยปกติเศรษฐีก็ให้ทานอยู่เนืองนิดอยู่แล้วโยม เทวดา ตอบว่าข้าพเจ้า ปรารภทานของท่านแล้ว ให้สาธุการก็หาไม่ <laughs> แต่สาธุการนี่ข้าพเจ้าให้เป็นไปแล้วก็เพราะความเลื่อมใส ในบิณฑบาต ที่อันนภาระถวายแล้วแก่พระอุปริฏฐปัจเจกพุทธะ อ๋อตอนแรกเศรษฐีเข้าใจผิดนะ เข้าใจผิด คิดว่าเทวดาเนี่ย สาธุ การให้ทานของตัวเองเนี่ยที่ไหนได้ เทวดาเขาสาธุทานของอันนภาระซึ่งเป็นคนทำงานรับจ้างในบ้านของตัวเองเนี่ย เศรษฐีก็คิดว่าน่าอัศจรรย์จริง ผู้เจริญ เราถวายทานสิ้นการเท่านี้ก็ไม่สามารถเพื่อจะ ให้เทพธิดาให้สาธุการได้ อันนภาระ อาศัยเราอยู่ ยังให้เทพดาสาธุการด้วยบิณฑบาตหนเดียวเท่านั้นได้ เราจักทำสิ่งอันสมควรกันในทานของเขา อืมตรงนี้ไม่ทราบว่าเศรษฐีนี่เคย ถวายบิณฑบาตแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าหรือเปล่านะเทพธิดาจึงไม่สาธุการ หรืออาจจะเคยถวาย แต่ไม่อัศจรรย์เพราะว่าคนรวยถวายก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่นายอนนภาระเป็นคนยากจนมากสามารถถวายอาหารได้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นการทำในสิ่งที่ทำได้ยากนะอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้เทพธิดาเขาจึงสาธุโยม อันนี้เศรษฐีก็คิดว่าจะ ทำในสิ่งที่สมควรในทานของอนนภาระ แล้วทำบิณฑบาตนั้น ให้เป็นของ ของเราเสียอ๋ออยากจะไปซื้อเอาบุญ ของนายอนนภาระเนี่ยดังนี้แล้วจึงให้เรียกเขามาถามว่าวันนี้เจ้าได้ให้อะไรแก่ใครบ้าง อนนภาระก็ตอบว่านายขอรับวันนี้กระผมถวายภัตตาหารแด่พระอุปริฏฐปัจเจกพุทธ เศรษฐีก็บอกว่าเอาเถอะพ่อเจ้าจงถือเอากหาปณะแล้วให้บิณฑบาตนั่นแก่ฉันเถิด เรียกว่าขายบุญโยมซื้อบุญนะ เอ๊ะมันซื้อได้หรือเปล่าโยมบุญเนี่ยเขาบอกว่าความดีไม่มีขายอยากได้ทำเอาเองจริงหรือเปล่าโยม อนนภาระตอบว่าให้ไม่ได้ดอกนาย เศรษฐีนั้นขึ้นราคาให้จนถึงพัน ฝ่ายอนนภาระนี้ก็มิได้ให้แม้ด้วยทรัพย์ตั้งพัน คนยากจนแทนที่จะขายบุญนะ ปกติราคาบิณฑบาตอาจจะ สักแค่กหาปณะเดียวโยมแต่นี่ซื้อตั้งพันนี่น่าจะขายนะ แต่เขาก็ไม่ขายโยม ลำดับนั้นเศรษฐีก็กล่าวกับเขาว่าผู้เจริญข้อนั้นจงยกไว้เถิดถ้าเจ้าไม่ให้บิณฑบาต จงถือเอาทรัพย์พันหนึ่ง แล้วให้ส่วนบุญแก่ฉันเถิดเนาะ ถ้าไม่ขายก็ไม่เป็นไรนะ เอาทรัพย์ไปแล้วแบ่งบุญให้แก่เราบ้าง เขากล่าวว่ากระผมปรึกษากับพระผู้เป็นเจ้าดูแล้วจักรู้ได้ รีบไปทันพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วเรียนถามว่าท่านผู้เจริญ สุมนเศรษฐี ให้ทรัพย์พันหนึ่ง แล้วขอส่วนบุญในบิณฑบาตของท่าน กระผมจะทำอย่างไร ก็สงสัยว่าเอการแบ่งส่วนบุญให้ไปนี่บุญมันจะหมดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ ที่นั้น ท่านนำข้อความมาเปรียบเทียบแก่เขาว่า แม้ฉันใดท่านผู้เป็นบัณฑิตอันนี้เป็นคำพูดของพระปัจเจกพุทธเจ้านะ ประทีปในเรือนหลังหนึ่ง ในบ้านร้อยตระกูล พึงลุกโพลงขึ้น พวกชนที่เหลือ เอาน้ำมันของตน ชุบ ไส้แล้วพึงไปจุดไฟดวงอื่น แล้วถือเอา แสงสว่างของประทีปดวงเดิม อันบุคคลจะพึงกล่าวว่ามีหรือว่าไม่มี คือเราจุด ประทีปขึ้นมาดวงหนึ่งเนี่ย คนในบ้านนั้นร้อยตระกูลนะ เอาน้ำมันชุบไส้แล้วมาต่อจาก ประทีปที่จุดครั้งแรกเนี่ย แสงไฟ ของประทีปที่จุดครั้งแรกเนี่ยมันจะหมดไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ อันนภาระ ตอบว่าแสงสว่างย่อมมีมากกว่าครับ ประทีป ประทีปหนึ่งด้ามใช่ไหม กับประทีปที่ต่อออกไปอีกเป็นร้อยด้ามเนี่ย มันก็ย่อมมีแสงสว่างมากกว่าโยม พระปัจเจกพุทธเจ้า ก็ได้ตอบว่าฉันนั้นแหละ ท่านผู้เป็นบัณฑิต จะเป็นข้าวยาคูกระบวยหนึ่งหรือภิกษาทัพพีหนึ่งก็ตามเมื่อบุคคลให้ส่วนบุญ ในบิณฑบาตของตนแก่ผู้อื่นอยู่ ให้แก่คนไปเท่าใดบุญเท่านั้นย่อมเจริญให้ไปสิบบุญก็เจริญสิบ ให้ไปร้อยบุญก็เจริญร้อยนะ บุญไม่ได้หมดไปเพราะการให้นะเหมือนกับการต่อประทีป มาต่อกี่ด้ามกี่ด้าม แสงสว่างก็มากขึ้นตามประทีปที่เรามาจุดประทีปดวงเก่าก็สว่างเหมือนเดิมนะ ก็ท่านได้ให้บิณฑบาตส่วนหนึ่งเท่านั้น แต่เมื่อท่านให้ส่วนบุญแก่เศรษฐี บิณฑบาตชื่อว่าเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งเป็นของท่านส่วนหนึ่งเป็นของเศรษฐีอืมเนาะ นี่โยมการให้ส่วนบุญนี้ บุญไม่หมดนะ เขารับว่าดีล่ะ ท่านผู้เจริญ แล้วไหว้พระปัจเจกพุทธเจ้านั้นไปสู่สำนักของเศรษฐีกล่าวว่านาย ขอท่านจงรับเอาส่วนบุญเถิด เศรษฐีนั้นก็พูดว่าถ้ากระนั้นพ่อจงรับเอากหาปณะเหล่านี้ไป อันนภาระก็บอกว่ากระผมไม่ได้ขายบิณฑบาตกระผมให้ส่วนบุญแก่ท่านด้วยศรัทธา เศรษฐีก็กล่าวว่า เจ้า เจ้าให้ด้วย เจ้าให้เราด้วยศรัทธา ถึงเราก็บูชาคุณของเจ้า ด้วยศรัทธา จงรับเอาไปเถิดพ่อ ต่างคนก็ต่างศรัทธานะ อันหนึ่งจำเดิมแต่นี้ไปเจ้าอย่าได้ทำการงานด้วยมือของตน จงปลูกเรือนอยู่ริมถนนเถิดและจงถือเอาวัตถุทุกอย่างที่เจ้าต้องการจากสำนักของฉัน ความปรารถนา สำเร็จ ในชาตินี้เลยโยมเพราะว่า ท่านตั้งความปรารถนาว่าขอให้พ้นจากการทำงานอันต่ำต้อยที่อยู่กับคนอื่นนี้เสียนี่เห็นไหมที่เขาตั้งความปรารถนาเนี่ย แล้วก็เป็นจริงดังที่เขาปรารถนาโยม เศรษฐีก็ให้เขาเลิกเป็นลูกจ้างนะ ให้เขาสร้างบ้านอยู่ริมถนนแล้วก็อยากได้อะไรก็มามาเอาของที่บ้านของเราเนี่ยที่บ้านนี้โยม เนี่ยเศรษฐีก็ใจบุญนะ ก็บิณฑบาตที่บุคคลถวายแก่ท่านผู้ออกจากนิโรธย่อมให้ผลในวันนั้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นแม้พระราชาทรงสดับความเป็นไปนั้นแล้ว ข่าวข่าวก็ฟุ้งกระจรไปถึงในรั้วในวัง จึงรับสั่งให้เรียกอันนภาระมาแล้วทรงรับส่วนบุญ พระราชทานโภคะมากมายแล้วรับสั่งให้พระราชทานตำแหน่งเศรษฐีแก่เขา อืมอานิสงส์ของการทำบุญนะ ญาติโยมพวกเราฟังไว้นะเด็กๆก็ฟังไว้ <laughs> เนี่ย ทำบุญได้รับอานิสงส์อย่างไร ถ้าทำบาปไปลักของเขาไปโกงของเขานี่ก็ วิบากกรรมอย่างไรล่ะ ติดคุกติดตารางใช่ไหมนั่นแหละ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วจริงๆโยม ประวัติพระอนุรุทธะ อันนภาระนั้น เป็นสหายของสุมณเศรษฐีเมื่อก่อนเป็นเป็นคนรับจ้าง สุมณเศรษฐีนะ แต่ตอนนี้เป็นเพื่อนกันแล้วโยมเพราะว่ามีทรัพย์สมบัติเท่ากันแล้วนะ ได้ตำแหน่งเศรษฐีเท่ากันแล้ว ทำบุญทั้งหลายตลอดชีวิต จุติจากอัตภาพนั้นแล้วเกิดในเทวโลก ท่องเที่ยวอยู่ในเทวโลกและมนุษยโลก ในพุทธุปาทกาลนี้ ในสมัยพระพุทธเจ้าของเรานะ ถือปฏิสนธิในตำหนักของเจ้าสักยะพระนามว่าอมิโตทนะ บางทีก็อมิโตนะนะ ก็คือเป็น เครือญาติของพระพุทธเจ้าฝ่ายศากยะวงศ์โยมนะ ในพุทธปาทกาลนี้ ถือปฏิสนธิในสำนักของเจ้าศากยะพระนามว่าอมิโตทนะในพระนครกบิลพัส พระประยุรญาทั้งหลายทรงขนานพระนามแก่พระกุมารนั้นว่า อนุรุทธะ พระกุมารนั้นเป็นพระกนิษฐาภาดาของพระเจ้ามหานามสากยะคือเป็น น้องชายเป็นอนุชาโยม ของพระเจ้ามหานามะ เป็นพระโอรสของพระเจ้าอาของพระศาสดาได้เป็นผู้ สุขุมารชาติอย่างยิ่งมีบุญมาก เรียกว่าเกิดในตระกูลสูงไม่เคยได้รับความทุกข์อะไรอะไรเลยโยมมีแต่ความสุขบริบูรณ์ทุกอย่างเรียกว่า สุขุมารชาตินะ ได้ยินว่าวันหนึ่งเมื่อกษัตริย์ หกพระองค์ เล่นขลุบ เอาขนมทำคะแนนกัน เจ้าอนุรุทธะแพ้ จึงส่งข่าวไปยังสำนักของพระมารดาเพื่อต้องการขนม พระมารดานั้นเอาภาชนะทองคำใบใหญ่ บรรจุให้เต็มแล้วส่งขนม ไปให้เจ้าอนุรุทธะเสวยขนมแล้ว ทรงเล่นแพ้อีกก็ทรงส่งข่าวไปอย่างนั้นเหมือนกัน แหมแพ้ขุบต้องเสียขนมโยมนะ เมื่อคนนำขนมมาอย่างนี้ถึงสามครั้ง ในครั้งที่สี่พระมารดาทรงส่งข่าวไปว่าบัดนี้ขนมไม่มีหมดแล้วโยม นะพระโอรสเนี่ยเอาขนมไปเสียพนันหมดเลยนะ ขนมหมดแล้วเสด็จแม่รับสั่งว่าไม่มี เจ้าอนุรุทธะทรงสดับคำของพระมารดานั้น แล้ว ทำความสำคัญว่าขนมที่ชื่อว่าไม่มี จักมีในบัดนี้ ทำไมจึงคิดอย่างนี้โยมเมื่อก่อนทูลขออะไรอะไรกับเสด็จแม่นี่ได้ทุกอย่าง ไม่เคยเลยที่จะว่าไม่ได้นะโยมนะ นะทุกอย่างได้หมดอานิสงส์นี่แหละ แต่พอขนมหมดเนี่ย แม่บอกว่า ขนมไม่มี ท่านก็พลอยคิดไปว่า <laughs> ขนมไม่มีมันเป็นชื่ออย่างหนึ่งนะ ชื่อว่าขนมไม่มีเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่มีขนมนะ <laughs> แต่แม่เนี่ย แต่แต่แม่เข้าใจมันไม่มีขนม แต่ท่านเข้าใจว่าขนมชื่อว่าไม่มี มันมันมีขนมชื่อไม่มีนะ เพราะความที่บทว่าไม่มีเป็นบทที่ตนไม่เคยได้สดับแล้วไม่เคยได้ยินเลยคำว่าไม่มี จึงทรงจึงทรงส่งไป ด้วยพระดำรัสว่าเจ้าจงไป จงนำขนมไม่มีมา คนที่เอามาส่งนะ เสด็จแม่ก็ส่งคนมาบอก ท่านก็บอกว่าเออไปเอาขนมไม่มีนั่นแหละมา ครั้งนั้นพระมารดาของ พระกุมารนั้นเมื่อคนรับใช้ทูลว่าข้าแต่พระแม่เจ้า ในว่าขอพระแม่เจ้าจงให้ขนมไม่มี จึงทรงดำริว่า บทว่าไม่มีอันบุตรของเราไม่เคยฟังมาแล้วเพราะว่าเคยได้ทุกอย่างนะ เราพึงให้เขารู้ความที่ ไม่มีขนม นั้น อย่างไรได้หนอแล ทำไงเนาะลูกเราจึงจะรู้ว่า คำว่าขนมไม่มีหมายถึงไม่มีขนมแล้วหมดแล้ว จึงทรงล้างถาดทองคำ ปิดด้วยถาดทองคำใบอื่นส่งไปว่าเอาเถิดพ่อ เจ้าจงให้ถาดทองคำนี้แก่บุตรของเรา <laughs> เป็นถาดเปล่าโยมพอเปิดดูก็ไม่มีอะไร นะท่านก็จะรู้ว่าอ๋อคำว่าไม่มีเป็นอย่างนี้เองนะ ขณะนั้นเทพดาทั้งหลายผู้รักษาพระนครคิดว่า เจ้าอนุรุทธะผู้เป็นเจ้า ของพวกเรา ถวายภัตอันเป็นส่วนของตนแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าพระนามว่าอุปริฏฐะ แล้วตั้งความปรารถนาไว้ว่าเราไม่พึงได้ฟังบทว่าไม่มี ในการแห่งตนเป็นคนขนหญ้าชื่ออันนภาระ หากว่าเราทราบความนั้นแล้วพึงเฉยเสียไซ แม้ศีรษะของเราพึงแตกออกเจ็ดเสียง โอ้เทพเทวดาที่รักษาพระนครนะ ถ้าไม่ช่วยคนดี ที่กำลังตกทุกข์ได้ยากเนี่ย ศีรษะต้องแตกออกเป็นเจ็ดเสียงแน่นะ จึงบรรจุถาดให้เต็มด้วยขนมทิพย์ทั้งหลายแล้ว บุรุษนั้นนำถาดมาวางไว้ในสำนักของเจ้าศากยะเหล่านั้น แล้วเปิดออก กลิ่นของขนมทิพย์เหล่านั้นแผ่ซ่านไปทั่วพระนครโยมนะ ชาวพระนครไม่เคยได้กลิ่นขนมอย่างนี้เลยนะ ก็เมื่อขนมพอสักว่าอันเจ้าศากยะเหล่านั้นทรงวางไว้ในพระโอษฐ์ กลิ่นนั้นได้แผ่คือรสนะรสนั้นได้แผ่ไปสู่เส้นสำหรับรสตั้งเจ็ดพัน ตั้งอยู่แล้ว รสอาหารทิพย์ขนมทิพย์มันซาบซ่านไปทั่ว เส้นประสาทในในลิ้นนะโยมนะ เจ้าอนุรุทธะทรงดำริว่าในการก่อนแต่นี้ พระมารดาเห็นจะไม่ทรงรักเรา เพราะในการอื่นพระองค์ท่าน ไม่เคยทอดขนมไม่มีแก่เรา โยมนะ พระกุมารนั้นไปแล้วทูลกับพระมารดาอย่างนี้ว่าข้าแต่พระมารดา หม่อมฉันไม่เป็นที่รักของพระองค์หรือมารดาตรัสว่าพ่อพูดอะไร เจ้าเป็นที่รักยิ่งของแม่แม้กว่าในตาทั้งสองแม้กว่าเนื้อในหทัยโอ้โหรักเจ้านี่นะ แม่รักเจ้ายิ่งกว่าดวงตาของแม่นะ รักเจ้ายิ่งกว่าหัวใจของแม่เสียอีก ท่านพระอนุรุทธะก็ทูลว่าข้าแต่พระแม่เจ้า ถ้าหม่อมฉันเป็นที่รักของพระองค์ไซเพราะเหตุไรในการก่อนพระองค์ จึงไม่ได้ประทานขนมไม่มีเห็นปานนี้แก่หม่อมฉัน คงจะอร่อยมากนะ ท่านไม่เคยได้เสวยเลยโยมตั้งแต่เกิดมาในพระราชวังเนี่ย พระนางตรัสถามบุรุษนั้นว่าพ่อ อะไรได้มีในถาดหรือ บุรุษนั้นทูลว่ามีแม่เจ้า มีพระแม่เจ้าถาดเต็มเปี่ยมด้วยขนมทั้งหลาย ขนมเห็นปานี้ข้าพระองค์ไม่เคยเห็น โยมนะขนมทิพย์โยม โยมอยากกินไหม อยากกิน สงสัยต้องรอตายก่อนนะ แต่ตายต้องเกิดในสวรรค์นะโยม ถ้าไม่เกิดในสวรรค์ก็คงจะหมดสิทธิ์โยมถ้าบุญไม่ถึงบุญไม่ดีศีลไม่พอนะ นะ ถ้าเป็นมนุษย์ต้องศีลดีนะอย่างเช่นครูบาอาจารย์สายป่าท่านศีลดี คุณธรรมดีเนี่ย เทวดาเอาอาหารทิพย์มาถวายท่านก็มีอยู่นะ ทีนี้แม้เจ้าขอไป พระนางดำริว่าบุตรของเราได้ทำบุญไว้แล้วขนมทิพย์ จักเป็นของอัน เทวดาทั้งหลายส่งไปให้บุตรของเรา นางก็พอจะนึกภาพออกนะว่า เหตุการณ์อย่างนี้เทวดาต้องมาช่วยแน่ แม้เจ้าอนุรุทธะก็ทูลกับพระก็ทูลกับพระมารดาว่าข้าแต่พระแม่เจ้า ขนมเห็นปานนี้หม่อมฉันไม่เคยกินเลยจำเดิมแต่นี้พระองค์พึงทอดเฉพาะขนมไม่มีเท่านั้นแก่หม่อมฉัน อย่างอื่นไม่ต้องทำแล้วนะ ทำแต่ขนมชนิดนี้แหละ จำเดิมแต่นั้นพระนางก็ทรงล้างถาดทองคำแล้วปิดด้วยถาดใบอื่นส่งไปให้ ในเวลาเจ้าอนุรุทธะทูลว่าหม่อมฉันมีประสงค์จะบริโภคขนม เทวดาทั้งหลายย่อมยังถาดให้เต็ม ด้วยขนม พระกุมารนั้นเมื่ออยู่ในท่ามกลางวัง มิ ได้ทรง มิได้ทราบเนื้อความแห่งบทว่าไม่มีด้วยประด้วยอาการอย่างนี้ เสวยแต่ขนมทิพย์ทั้งนั้น โยมเนาะ ทีนี้เป็นยังไงโยมเนี่ย เรื่องยังมีอีกเยอะมากนะโยม เรื่องของ การเสด็จออกผนวดของพระอนุรุทธะ ของพระอานนท์ นะของพระกิมมิระภัคคุภัททิยะนิยม แต่เรื่องนี้อาตมา ยังมีอีกเยอะมากนะ อาตมาก็ไม่ไม่มีเจนาที่จะให้โยมฟัง เรื่องการออกบวชแล้วก็เรื่องของสุมณสามเณรซึ่งเป็นลูกศิษย์ของท่านเนี่ย ซึ่งก็มีอีกยาวมาก จึงเรื่องที่เหลือในพระสูตรสูตรนี้ ก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของทานนะโยมนะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของทาน เป็นเรื่องความรู้อย่างอื่นไป ที่จะมานำเอาเรื่องของพระอนุรุทธะ อ่านให้โยมฟังในตอนต้นสูตรสูตรเนี่ยก็เพื่อต้องการให้ญาติโยมได้เห็นว่า อานิสงส์ของการให้ทานนะสมัยที่ ท่านเป็นคนยากจนเนี่ยได้ ถวาย อาหารแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วก็ตั้งความปรารถนา ว่าขออย่าได้พบคำว่าไม่มีเลยอาตมาต้องการ ให้ญาติโยม ได้เห็นอานิสงส์ของการให้ทานตรงนี้ เพื่อให้เหมาะสมแก่เรื่องที่อาตมากำลัง แสดงให้ญาติโยมได้ฟังอยู่ในตอนนี้คือเรื่องของทานนะเรื่องของพระ อนุรุทธะก็คงจะจบ ลงไว้ได้เพียงเท่านี้โยม เดี๋ยวยังไง วันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะญาติโยมก็ติดตามรับฟัง รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็คงจะเป็นเป็นพรุ่งนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายนะอาตมาจะนำเรื่องของทาน มาสรุปให้ญาติโยมได้ฟังว่า เรื่องของทานนั้นจะมีบทสรุปว่าอย่างไรนะสำหรับวันนี้ เวลาก็ หมดลงอีกแล้วโยมนะอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน ผู้ทำหน้าที่ในการบรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยม ผู้ฟังทุกท่านจงประสบ แต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร